มึง <laughs> ไอ้ทำงานร้อนไหม <coughs> โอ้ย นี่เด้อใส่น็อตแล้วก็บังคับมือนะครับ แป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วแหละ แต่แม่เกลียดชุดทำงานแม่มากเลยนะ <laughs> เอาตังค์ไปซื้อชุดใหม่ปะนะจนเอายางรัดแล้ว โอ้ <laughs> อ่ะไหนจะเสร็จยัง วันนี้ตัวเดียวเหมือนเดิม วันนี้จะมาให้ชมตอนที่ประกอบงานนะครับผม อ้าวเจาะเข้าไป <laughs> เดี๋ยวส่งงานวันนี้เดี๋ยวเอาตังค์ไปซื้อเสื้อให้ใหม่ สงสารเหลือเกิน <laughs> นี่นะครับ เจาะแบบนี้แหละ ขั้นตอนการเจาะนะครับผมให้ดูนะ ไหนก็เจาะยังไงก่อนตอนแรก แตกพักๆเลย <laughs> ตอนแรกเจาะตรงกลางนะครับ นี่เจาะเสร็จแล้วเราก็ใส่น็อตนะครับผมบังคับให้มันตรงนะครับ บังคับยังไง นี่ดูมือนะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะครับ ว่าแม่บ้านเขาตั้งน็อตยังไงนะครับ เกลียดเสื้อมากเลยเนี่ย <laughs> เออนะฮะ <laughs> เหงื่อแตกเต็มแล้ว
โอ้ยอย่ามากวน
เอากวนอะไรก็ถ่ายของเขาดิเออเจบไปวะ อ่ะดูแล้วกันครับผมใครอยากเจาะนะครับผมอยากไปลองทำเองก็ลองหาอุปกรณ์ทำกันเอาเองเด้อพี่น้องเด้ออ่ะไปแล้ว